สั้น FC เรื่อง หมู่บ้านหรรษา ตอนเดียวจบจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ ฮ่าฮ่าสนุกจังเลยเรื่องนี้ เรื่องพี่หนีออกจากบ้านเนี่ยโคตรสนุกเลย อ้าวแม่ดูลูซี่อยู่เหรอ ใช่จ้า พี่ทำอะไร โอ้โห เล่นโทรศัพท์ บะ <laughs> น่าเครียดจังเลย ตลก เฮ้ยหิวอ่ะ ไปซื้ออะไรกินสักหน่อย ป้าแหวน อะไร มีอะไรกินบ้าง ไปถามคนในตลาดสิป้าจะไปรู้ไหมล่ะ ป้าไม่ใช่คนในตลาดนั่น <laughs> โอเคค่ะ โอ้โห อย่ามาเหยียบผักป้า ค่ะค่ะดุจังเลย เฮ้ย เออมีอะไรกินบ้างเนี่ย มีอะไรบ้างคะ ไข่ขี้ม้า แล้วก็ไข่เจียว ไข่ต้มอะไรเยอะแยะเลยจ้ะหนูไม่เอาค่ะ <laughs> เออวุ้นน่ากินน่ะกี่บาทคะเนี่ย อ๋อ 10 บาทเลยค่ะ ถ้าสำหรับเป็นหนูนะเนี่ย เออพี่ให้ฟรี ว้าว หนูเลือกสีเลยจ้า หนูเอาสีแดงเหมือนเสื้อหนูเลย เลียเลยยำยำยำอร่อย กินอะไร กินเอาไก่ไหมจ๊ะ ไม่ <laughs> เฮ้ยผักป้าแดงทำอะไร ขายผักโอ้แครอทอยากกินน่ากินสิหยิบไป โอ้ อะไรเนี่ย ชื่ออะไรอะเรา ชื่อโมเดล อร่อย แตงโม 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 เอาแคนตาลูปครับ มีแต่แอปเปิลค่ะ อันนี้ไง ป้าเชิมขายอะไร ขายแตงโมจ้ะ อ๋อค่ะ โอเค โอ้ ป้าแคนขายอะไรคะเนี่ย ขายอาหารญี่ปุ่น เอาไหมล่ะ อื้อหือซุปร้อนๆหอมๆ น้ำแดง โห ว้าว ซูชิ น่ากินจังเลยอ่ะพี่ เออชื่อพี่อะไรนะ พี่ไม้ พี่ไม้คะ หนูขอ กุ้งหน่อยค่ะ ของลูกค้า เอาใครอะครับ อ๋อ น้องเจ้าของตลาดนะคะ โอ้คอมบนเคาน์เตอร์เลยเหรอ เอาอันนี้ เอานี้ เอานี้โอเค เอาไป อร่อย เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ยฮะ เป็นคนสวย เฮ้ย แม่หนูกินอิ่มแล้วนะ ว่าแล้วต้องไปขอ อ่ะ ขอป้าเขาอีกแน่ๆเลย ใช่ อย่าวันหลังอย่าไปขอ เอาทำไมอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวแบบ เดี๋ยวของป้าเขาหมด เดี๋ยวไม่มีจะขายนี่ฮะ แต่เราจะไม่ได้เงินนะ ก็ได้ทำอะไรอะ ดูเฟซค่ะไหนดูหน่อย โพสอะไร ของกรินน่ะอะไรอะโพสอะไร ตั้งแต่เธอยังไม่ตื่นเลย โอ้โห กินด้วยได้ไหม หมดแล้ววะโอ้ยทำไมไม่ปลุกเราเนี่ยเฮ้ยต้องไปกิน โอ้โห ผักปลานี่ก็โตสูงจังเลยเนี่ย ขอกินผักได้ไหม มันยังไม่สุก มันต้องไปเอาไปล้างก่อน ผักสดนะ จะกินเหรอ กินไม่เป็นไม่ชอบกินผัก และเอามาเหยียบป้าอีกนะ โอ้โห วนกลับมาตลาดที่เดิม <laughs> นี่ร้านนี้ก็มี แต่ร้านปิด <laughs> โห ร้านขายน้ำขอแก้วนึง น้ำแดง ไม่มีคนขาย เพราะว่าร้านปิดแต่แบบเอาฟรีเลยเนอะหม้อหุงข้าวเป็นต้มซุปนะร้านนี้คนนี้รำคาญเหรอ อะไรเนี่ย อ่านก่อนนะ ตลาดเปิด8 โมงถึง4 โมงหูเพิ่งรู้ เอ้าแม่ก็เคยบอกแล้วนี่ <laughs> อันนี้อะไร ตลาดซากุระวู้เพิ่งย้ายมาวันนี้เลย โอ้เล่นโทรศัพท์อยู่ได้ไปเอาบ้างดีกว่า ไปเอาโทรศัพท์บ้างดีกว่า ไปปลุกน้องก่อนโอ้ยตื่นยังไงแล้วเนี่ยฮะตื่นแล้วค่ะ น้องปิ่นเขายังไม่ตื่นออกไป เฮ้ย อยากเล่นอะไรก็เล่นไปแม่ไม่ว่า อยากเล่นอะไรก็เล่นแต่ห้ามเล่นไฟเด็ดขาด โอ้โห โอ้โห นอนดิ้นอย่างกับเป็นตะแกรงอะไรเลยเนี่ย ตื่นไปตื่นคะ โอ้ ขนาดยกมาแล้วก็ยังไม่ตื่น ไปอาบน้ำเลยไป เฮ้ย อาบน้ำฝักบัวหรือว่าอาบน้ำที่ล้างมือ โอ้โห ที่ล้างมือก็จะมีเศษ ที่ล้างจานไป อ่ะล้าง โอเค เสร็จไป ยังไม่ตื่นอีก โอเค เยี่ยม อ่ะ เปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุดเสร็จกว่าจะตื่น เฮ้ย เอาลืมปิดตู้เสื้อผ้าอีก โอ้ ไป น้องตื่นแล้ว เดี๋ยวพาน้องไปเล่นกิจกรรมก่อน ค่ะแม่ ไป เล่นน้ำพุก่อนนะลูก บ้านนี้เป็นบ้านพ่อ โอ้ย โห บ้านเราก็ตลาดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ ไปอยู่กับ ไป แดงเอ้ย ขายผักได้กี่กิโลแล้วเนี่ย หลายกิโลแล้วจ้า โอ้ ช่วยช่วย เฮ้ย อะไรอ่ะ ประกาศ ประกาศ โอ้ ไหนอ่านแคปชั่นหน่อยสิ สวัสดีค่ะ ที่นี่หมู่บ้านซากุระ คนที่โพสต์คือ แดงเองจ้า อ๋อ ป้าแดงคนนั้น ที่ขายผักอยู่เสื้อเขียวๆน่ะ เนี่ย เดี๋ยวชี้ให้ดูนี่ นี่นี่ที่แม่ช่วยเนี่ย โอ้ย มาเหยียบผักอีกแล้ว ขอโทษค่ะ ทำไมอีกนะ <laughs> ไก่ยักษ์ เฮ้ย พี่ พี่ อะไร หนูเจอไก่ยักษ์ที่โพสต์อะไรโพสต์นึงอะ เฮ้ย จริงเหรอ ทำไมพี่ไม่เห็นเจอเลยอะ ก็พี่มันไม่ฟิตพี่ไง ไหน ดู มันอยู่ที่หมู่บ้านเรา ใช่ค่ะพี่ เราไปดูกันไหม จะดีเหรอ ดีสิ ในฟาร์มกันเถอะ บ้านของเรา มีฟาร์มติดๆอยู่ สงสัยน่าจะหลุดมาจากภูเขาแล้วก็มาที่ฟาร์มของเรา ไงพี่ เฮ้ย ทำไมมันตัวใหญ่จังอะ นั่นสิ น่ากลัวจัง จริง แต่เราไม่ต้องกลัวเพราะเป็นไก่ของบ้านหมู่บ้านเรา ใช่เปล่าเนี่ย เหมือนจะไม่ใช่นะ สายมันก็แบบตัวเหมือนตัวอื่นๆ สงสัย ไก่ของเรานะ น่าจะไปกินหญ้าละมั้ง หรือว่าจะไปกินอันนั้นนะอ๋อ รู้ละ ไปกินหญ้าคั่วตรงนั้นน่ะ หญ้าคั่วมันก็เลยตัวใหญ่ เธอรู้ได้ไง ฉันไปดูข่าวมา เหรอ ใช่ ว่ามันตัวใหญ่จริงๆอ่ะ น่ากลัว เหม็น เอ้า ดมทำไม โอ๊ย ไปทำไมนานจังเลยเนี่ย ไปไหนเนี่ย สงสัยน่าจะเข้าฟาร์มกัน เข้าไปทำอะไรเนี่ย เฮ้ย ไหน เฮ้ย เห็นมาแต่ไกล ไก่ยักษ์ เฮ้ย กระแตกกระแตก โอ้โห เสียงไก่ โอ้โห ไปกินอะไรมันเนี่ย หนูรู้ค่ะ อะไรจ๊ะ หญ้าคั่วที่แม่ทำไว้อะ โอ้ หญ้าคั่ว ตรงนั้นเหรอ ใช่ค่ะ วัวมากิน เอ๊ะ ไก่มากินอะ โอ้ย สงสัยไก่จะไม่รู้นะว่าเป็นสำหรับวัว ไก่ยักษ์ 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 วัวหยอก โอ้ ไหน ชื่ออะไรเอ่ย อ๋อ น่าจะชื่อตัง ตังไปกินหญ้าคั่วทำไมลูกหึ โอ้ สงสัยต้องเรียกชาวบ้านมาดูละ แต่ชาวบ้านไม่ว่างอะเนาะ ใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวขออนุญาตพามันไปรักษาก่อนนะคะ โรงพยาบาลแถวนี้มีไหมเนี่ย สงสัยน่าจะมีนะ อย่าไปกินหญ้าคั่วนะลูก เฉพาะของ